เราคือโรงงานบล็อกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เราเป็นโรงงานที่ผลิตอิฐบล็อกได้หลากหลาย และใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ภายใต้พื้นที่มากกว่า 80 ไร่ โรงงานบล็อกของเราสามารถผลิตอิฐบล็อกได้มากกว่าปีละ 36 ล้านก้อน สามารถผลิตได้มากกว่า 200,000 ก้อนต่อวัน โรงงานของเรามีสินค้าทั้งหมด 4 กลุ่ม 1 ก็คือเป็นอิฐตัน 2 ก็คือคอนกรีตบล็อก 3 คืออิฐบล็อกช่องลม 4 คือคอนกรีตบล็อกที่ลูกค้าสั่งทำพิเศษ โรงงานเราอยู่มามากกว่า 47 ปี เราการันตีเรื่องของคุณภาพและเรื่องของมาตรฐานมอก.สินค้าของเรารับประกันทุกก้อน โรงงานวงกลมบล็อกของเรามีทั้งหมด 6 โรงงาน สิ่งที่คุณเห็นอยู่นี้คือโรงงานที่ 1 โรงงานที่ 1 เราใช้เครื่องจักรจากสหรัฐอเมริกา ผลิตภายใต้มาตรฐานมอก.และมาตรฐานของ ASTM มาตรฐานของอเมริกา คุณจึงมั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพ และกระบวนการผลิตของอิฐบล็อกของทางวงกลมของเรา สำหรับการบริการสินค้าของบล็อกวงกลมนะครับ เราจะบรรจุอยู่บนพาเลตไม้อย่างแข็งแรงแน่นหนานะครับ แล้วก็มีการซีลพันพลาสติกรอบ แล้วก็สินค้าของบล็อกวงกลมเรารับประกันสินค้าทุกก้อน ถ้าเกิดแตกหักเสียหายสามารถเคลมมาที่ทางวงกลมได้เลยครับ ส่วนวิธีการขนลงเนี่ยวงกลมมีทั้งการบริการขนลงด้วยมือ แล้วก็มีทั้งบริการขนลงด้วยรถ10ล้อเฮียบ ถ้าเกิดสมมติว่าหน้างานมีรถโฟล์คลิฟต์หรือรถเครนเนี่ยสามารถยกไปทั้งพาเลตได้เลยครับ สำหรับการจัดส่งของสินค้าบล็อกวงกลมนะครับเรามีการจัดส่งสินค้าครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับเรามีทั้งบริการทั้งรถขนส่งด้วยรถ 10 ล้อ รถเทรลเลอร์นะครับแล้วก็รถ 10 ล้อเฮียบนะครับเราสามารถการันตีจัดส่งภายใน 36 ชั่วโมงด้วยรัศมีการจัดส่ง 400 กิโลเมตรนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสินค้าคอนกรีตบล็อกวงกลมนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์รักเหมา .com ได้เลยครับทีมงานพร้อมตอบรับใบเสนอราคาทุกท่านครับ